ฟ้าวส่วงฟ้าวเซาได้ออกไปแห่ถ้วยพระเทพนำกัน
แต่ผู้ถามหาดอก ขึ้นไลฟ์สด ปุ๊กลุกไปไส พี่ปุ๊กไปไส
ข่อยบอกแล้วเนี่ย
เออ
พี่นาง อันใดผิด อันใดพลาดก็อโหสิให้ข่อยเด้อ ให้เจ้าส่วงเจ้าเซาไว้
เออ
เออ มันจั่งเป็นกำลังใจให้เจ้าของนี่
ถูกต้อง
เออ
บ่ว่าแต่มึง ข่อยคือกันเด้อ
เจ้าไปหาเฮ็ดแล้วเครียด
ข่อยหยอกเจ้า ข่อยเว้าเจ้าแฮง เจ้าก็จะเครียดจะขมบัดนี้ เออ หาไฟซึ่งกันและกัน
แล้วก็เครียดตัว
ให้อย่าเป็นบาปเป็นกรรมต่อกัน ให้เจ้าส่วงเจ้าเซา ให้เจ้าได้ออกโรงพยาบาลไปม่วนนำตู้ข่อยไวๆ เออ
ถ้วยพระเทพ คันเจ้าออกมา
ได้ยินบ่ อโหสิให้น้องเด้อ ให้น้องเป็นบาปเป็นกรรม น้องหยอกน้องเว้านั่นซื่อเจ้ก็ได้
แม่นสิผิดสิพลาดกันปานใด
ก็ฮักเจ้าคือเก่า
คือเบิ่งแยงกัน
เออ แม่นจั่งใดข้อยก็ฮักเจ้า มันต่อไป ไปยามใดก็ฝนตกก็ได้แข่งน้ำแข่งก็ได้ลอยไปนำกัน
แม่น
เออ ทุกข์ยากปากหมองนำกัน มันต่อไป ให้เจ้าส่วงบัดนี้
เป็นห่วงเป็นใยกันตลอดนั่นล่ะ
นั่นล่ะ
ใดก็ได้
เอากำลังใจสู้ๆ อย่าคิดหลาย ดีงามบัดนี้ คุณพระรักษาเด้อ เอ้ยเอ้ย